เรามาดูเบื้องหลังครับน้ำพุ ที่ยิงจากพื้นขึ้นมา ตัวนี้ก็คือเป็นปั๊มสองตัวที่มันจะอยู่โค้ง เป็น laminar jet แล้วก็ อันนี้หลังจากผ่านไปประมาณ2 ปี แล้ว พอดีไม่มีการทำความสะอาดเลย มันก็จะเละๆอย่างนี้ นี่เราก็ต้องมานั่งไล่ดูดทำความสะอาด แต่บ่อในนี่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะแต่นอกนี่คือเรียบร้อยทำความสะอาดเรียบร้อยหมดละ แล้วก็เราใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดเปียกดูดแห้ง ไล่ดูดเป็นทั้งบ่อเลยคลีนนิ่งใหม่หมดเลย แล้วก็เดี๋ยวใช้ตัวพวก high pressure ปั๊มเนี่ยฉีดไล่ทำความสะอาด แล้วก็เดี๋ยวค่อยมา ดูตอนที่มันเสร็จละ